สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่กิ่งจะมาอัปเดตเอ่ออาการของบุญมีให้ทราบนะคะ แล้วก็ เอ่ออันก่อนอื่นเรามาดูทองหยิบก่อนค่ะ มาดูทองหยิบก่อนเนาะ ก็วันนี้แม่กิ่งก็ได้พาทองหยิบไปล้างแผลเหมือนเดิมค่ะ พาไปล้างแผลเหมือนเดิม แต่ว่าหนุ่มน้อยของเราขี้กลัวค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้หนุ่มน้อยแล้วนะคะ น้ำหนักหกกิโลแล้วนะคะ หกจุดหนึ่งศูนย์ กิโลแล้วค่ะ สำหรับทองหยิบของเรา ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกข้างนอกค่ะ เขาก็เลยกลัวเนาะ วันนี้ก็พาไปล้างแผลค่ะ ไปล้างแผลเหมือนเดิม เพราะว่าแผลเขาจะรูลึกมากค่ะ ประมาณประมาณนิ้วหนึ่งได้ค่ะ ความลึกของแผลเขาที่เนื้อหายไปเนาะ คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ให้มาล้างก่อน ให้พาน้องมาล้างแผลก่อน เพราะว่าเนื้อเขาจะได้แบบว่าปูดปูดขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คืออาการหลังจากที่ไปล้างแผลกลับมานะคะ ไปล้างแผลกลับมา ก็ยังเดินเหินได้ปกตินะคะ ยังเดินเหินได้ปกติ ยังเอกเขนกขึ้นที่สูงได้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ขึ้นมานั่งที่อ่างนะคะ อ่างล้างมือของแม่กลายเป็นที่นอนของลูกๆไปแล้วค่ะ กลายเป็นที่นอนของเขาไปแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงเอ่อ แม่กิ่งก็ขออัปเดตอาการของบุญมีในวันนี้ให้พ่อพ่อแม่ทราบนะคะ จะได้สบายอกสบายใจเนาะ ขั้นต้นก็เนี่ยค่ะ มาเจอมาเจอสองคนนี้ก่อนสตูลกับทองพูน อยู่ที่ห้องทำงานแม่นะคะ แล้วก็นี่แสงแดดก็ส่องเข้ามา มันก็เลยสะท้อนตานิดนึง ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วพอเห็นอยู่ที่ห้องทำงานก็จะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เห็นที่นอนของบุญมีที่เคยนอนประจำเนาะ มันว่างเปล่าแม่ก็รู้สึกว่าใจหายอยู่เหมือนกันนะคะ ใจหายอยู่เหมือนกัน คิดถึงเขานะคะ ตอนแรกแม่กิ่งว่าวันนี้ว่าจะไปเยี่ยมน้องอีกทีนึง แต่ทีนี้ก็ยุ่งยุ่งหลายอย่างค่ะ ยุ่งยุ่งหลายอย่าง เพราะว่าต้องพาทองหยิบไปหาหมอด้วย แล้วก็ เอ่อ ต้องหาช่างมาทำไฟด้วย เพราะเมื่อคืนนี้อยู่ๆตอนที่เราไลฟ์สดทางตอตอ ไฟก็ดับลงมาค่ะ ไฟก็ดับเฉยเลย ก็เลยต้องวันนี้ต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลย ไม่ได้ไปเยี่ยมบุญมีนะคะ แล้วแม่กิ่งก็มีได้โทรไปถามคุณหมอแล้วนะคะ โทรไปถามอาการของของคุณหมอของบุญมีกับคุณหมอแล้วว่า วันนี้บุญมีเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นภาพตอนที่แม่กิ่งพาน้องไปที่โรงพยาบาลที่นนทบุรีนะคะ ก็พ่วงสายฉี่ไปด้วยค่ะ พ่วงสายฉี่ไปด้วย เท่าที่คุณหมอบอกแม่กิ่งมาวันนี้ตั้งพอตั้งแต่ที่น้องเอ่อได้ฉี่ออกได้อะค่ะ ตั้งแต่ที่น้องฉี่ออกได้อาการน้องก็ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือเป็นภาพที่ตอนที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ ตอนที่น้องอยู่ที่โรงพยาบาล ฉี่ออกได้อาการก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น แล้วก็อันนี้คือเป็นของวันนี้ที่คุณหมอถ่ายมาให้แม่กิ่งดูนะคะ แม่กิ่งรบกวนให้คุณหมอถ่ายคลิปของบุญมีมาให้ดูว่าวันนี้น้องเป็นยังไงบ้าง ดูจากหน้าตาแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นนะคะ พ่อพ่อแม่เห็นแบบนี้จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ กินอาหารได้กินน้ำได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณหมอรอดูอีกสัก เอ่อ สองสามวันนะคะ สองสามวันนะ เดี๋ยวค่อยจะเจาะตรวจเลือดดูใหม่นะคะ เจาะ เจาะตรวจเลือดดูใหม่ แล้วก็ดูค่าตับค่าไตของเขาด้วยว่า เอ่อ มันกลับมาปกติหรือยังหลังจากที่น้องฉี่ออกแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนนิ่วก็ไม่มีนะคะ นิ่วไม่มีเนาะ ก็ที่ไปอุดตันอาจจะเป็นแบบว่าตะกอน ตะกอนที่ ที่เขามีปัญหาเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่พ่อพ่อแม่ทุกท่านได้ช่วยเหลือมานะคะ บุญหลายนะคะ บุญหลาย พอดีผู้ใหญ่ใจบุญที่เลี้ยงบุญหลายไปส่งคลิปมาให้แม่กิ่งดูเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ทั้งบุญมีแล้วก็บุญหลาย เป็นอะไรที่พวกเขาได้ฝ่า ฝ่าฟันชีวิตให้รอดปลอดภัยมาก็เป็นเพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้เมตตาเนี่ยค่ะ บุญมีเองก็เหมือนกันตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ เหมือนกับพวกเขาได้ชีวิตใหม่ค่ะ เหมือนกับเริ่ม เริ่มต้นพ่อพ่อแม่ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือให้บุญมีอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็จนมาได้รับการรักษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายหมอ หรือว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เมตตาได้ เอ่อ ช่วยให้เขาได้มีการรักษามาตลอดนะคะ ระยะเวลาก็เนิ่นนานหลายเดือนเหมือนกันนะคะ บุญมี แล้วก็จน จนทุกวันนี้ วันนี้เขาได้เจ็บป่วยอีกครั้งหนึ่ง พ่อพ่อแม่ก็ยังได้ร่วมด้วยช่วยกัน ได้สมทบทุนเข้ามารักษา มี ทำให้แม่กิ่งได้มีค่ารักษากับบุญมีนะคะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่รักเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แล้วก็ทำให้ทองหยิบก็ได้หาหมอด้วยค่ะ ทองหยิบได้มีโอกาสได้ไปทำแผลทุกวันด้วยค่ะ ทองหยิบเองก็น่าจะรักษานานอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องแม่กิ่งต้องพาไปล้างแผลนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะแผลลึกคล้ายๆถุงทองตอนนั้นนะคะ ถุงทองตอนนั้นก็สองอาทิตย์นะคะ ที่แม่ต้องพาเขาไปล้างแผลเนาะ จนกว่าเนื้อเขาจะปูดนูนขึ้นมาได้อะค่ะ จนกว่าเนื้อเขาจะผสานกันได้เนาะ แล้วก็บุญหลายเองก็เหมือนกันนะคะ บุญหลายเขาก็ตอนนี้เขาก็ได้ชีวิตใหม่ค่ะ สำหรับบุญหลายเขาก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เหมือนกันนะคะ บุญหลายเองก็เป็นพ่อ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 แม่แม่เหมือนกันค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือเขาเหมือนกัน จากที่เราคิดว่าเขาไม่น่าจะรอดนอนริมถนนมดตอมแล้วเนาะ แต่ทุกวันนี้เขาก็สามารถมีชีวิตรอดปลอดภัย แล้วก็อยู่ดีมีสุขค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญที่ท่านได้รับบุญหลายไปดูแลก็ดูแลน้องอย่างดีค่ะ ดูแลน้องอย่างดี ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยให้ทั้งบุญหลายแล้วก็บุญมี แล้วก็เอ่อคนอื่นๆในครอบครัวตระกูลทองที่แม่กิ่งได้ช่วยเหลือมาเนี่ยค่ะ ทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่รอดปลอดภัย ก็ต้องเป็นเพราะพ่อพ่อแม่ทุกท่านเมตตาเนี่ยค่ะ แม่กิ่งกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีทุกท่านคอยเมตตาแม่กิ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง และเมื่อวานเองก็เหมือนกัน แม่กิ่งก็ไม่อยากจะแบบร้องนะคะ ไม่อยากจะร้องเลย แต่พอพูดถึงเรื่องลูกเจ็บป่วยขึ้นมา มันก็ตื้อค่ะ มันเป็นตื้อขึ้นมาเอง มันเป็นลักษณะจุกอกขึ้นมาเอง แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้พอแม่กิ่งอายุเยอะขึ้น แม่กิ่งก็เหมือนจะเซนซิทีฟมากขึ้นนะคะ พออะไรนิดอะไรหน่อยก็จะร้องไห้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ยังไงพ่อพ่อแม่อย่าว่าแม่กิ่งเลยนะคะ อย่าถือสาแม่กิ่งเนาะ ไม่มีใครว่าหรอกค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นเองค่ะ มัน มันห้ามไม่ได้จริงๆ <laughs> แต่วันนี้แม่กิ่งก็มีรอย รอยยิ้มขึ้นแล้วค่ะ รอยยิ้มขึ้นแล้วหลังจากที่ทราบว่าบุญมีเองน้องก็แข็งแรงขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วค่ะ จากที่คุณหมอแจ้งมา เท่าที่แม่กิ่งได้คุยกับคุณหมอมา ก็คิดว่าน้องก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าก็ณตอนนี้ก็ให้น้องแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนเนาะ น้องก็แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลที่นนทบุรีค่ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กิ่งจะไปเยี่ยมน้องอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้แม่กิ่งจะไปอยู่ แล้วเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้กับพ่อๆแม่ทราบอีกทีนึงนะคะส่วนลูกๆคนอื่นก็แข็งแรงดีนะคะ คนแข็งแรงดีก็เล่นกันเนี่ยค่ะ เล่นกันแล้วก็เป็นอะไรที่ชอบมารวมตัวกันที่คอนโดค่ะ ชอบมารวมตัวกันที่คอนโด คอนโดเป็นอะไรที่ชอบกันมากๆ แล้วก็ภาพนี้เป็นอะไรที่เสือน้อยมานอนทับพี่ทองก้อนในหลุมอวกาศนะคะ หลุมอวกาศเล็กนิดเดียวนะคะ เล็กนิดเดียว แต่ว่ามานอนทับพี่เขา อยากนอน เพราะจริงๆเขาจะชอบนอน แต่พี่ทองก้อนมาแย่งนอนซะก่อนค่ะ แล้วก็สายฟ้าเองก็เหมือนกันเนี่ย สายฟ้าเขาก็เป็นอะไรที่เป็นแมวที่ชอบนอนท่าแอโรบิกนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ